ครับ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับ ในเมื่อวานนี้ก็ในภาพรวมก็เป็นการปรับตัวลงนะครับ มาเริ่มที่ตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ ปิดลบนะครับ โดยหุ้นกลุ่มธุรกิจถ่านหินร่วงนำตลาดนะครับ หลังจากที่คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีนนะครับ เผยว่า ทางการจีนกำลังศึกษากลไกในการควบคุมราคาถ่านหินให้มีเสถียรภาพนะครับ ในระยะยาวเพื่อสกัด ความร้อนแรงด้านราคาก็ กดดัน ตัวดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดร่วงไปกว่า สี่ร้อย จุดนะครับ หลังมีข่าว สหรัฐสั่งยกเลิก การอนุญาตให้ China Telecom ของจีนดำเนินธุรกิจในสหรัฐนะครับ ก็ เป็นปัจจัยที่กดดันนะครับ ในส่วนของ ตัว ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ โดยปิดลบไป หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นในส่วนของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ เป็นภาพของการ ปรับตัวนะครับ ก็ปิดลบไปเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุด ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับ ก็ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายหุ้นนะครับ เพื่อรอดู ผลการของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็การเลือกตั้งทั่วไปของญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ ที่จะมาถึงนะครับ หุ้น ลบนำตลาดได้แก่กลุ่มขนส่งทางทะเลและกลุ่มขนส่งทางอากาศนะครับ ขณะที่หุ้นบวกนำตลาดได้แก่กลุ่มอุปกรณ์การขนส่ง แล้วก็กลุ่มอาหารนะครับ ตัวดัชนีนิกเกินะครับ ปิด ค่อนข้างทรงตัวนะครับ ลบเล็กน้อยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มาที่ตลาดหุ้น เกาหลีใต้นะครับ ก็เป็นภาพการปิดปรับตัวลงนะครับ เนื่องจาก นักลงทุนก็ขายหุ้นเพื่อทำกำไรนะครับ หลังจากกังวลว่า ผลประกอบการของบริษัทต่างๆอาจแผ่วลงในอนาคตนะครับ หลังจากที่ทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่งในไตรมาสสามนะครับ ตัวดัชนี ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่นะครับการเคลื่อนไหว ของ ด้านตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ลบกว่า สองร้อย จุดนะครับ ในเมื่อวานนี้จากแรงขายทำกำไรหลังตลาดดิดตัวขึ้นติดต่อกัน สอง วันนะครับ หุ้นกลุ่มโลหะนะครับ ดิ่งลงนำตลาดในเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศู นย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปิดลบนะครับเนื่องจากหุ้นกลุ่มเหมืองแร่นะครับก็จุดตลาดลงเนื่องจาก ความวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนกระทบต่อราคาโลหะนะครับขณะที่ นักลงทุนชะลอการซื้อขายเพื่อรอดู รายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนและการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในวันนี้นะครับตัว ดัชนี สต็อกร้อยนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แด็กเยอรมันปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ ปิดร่วงลงนะครับโดยได้รับแรงกดดันจากการดิ่งลงของหุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคารนะครับอย่างไรก็ดี NASDAQ นะครับปิดทรงตัวเนื่องจากบริษัท Alphabet และ Microsoft นะครับเปิดเผยผลการที่ดีเกินคาดนะครับ ขณะเดียวกันนักลงทุนก็จับตาข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับที่จะ รายงานเข้ามานะครับทั้ง จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ ตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสสามวันนี้เป็นประมาณการครั้งแรกนะครับยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายนะครับเดือนกันยายน รายได้และการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับประจำเดือนกันยายนแล้วก็ดัชนี ราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับประจำเดือนกันยายนรวมถึง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับประจำเดือนตุลาคมจาก มอมิชิแกนด้วยนะครับก็ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ มาในส่วนของ ด้านทิศทางเซ็ตนะครับก็เป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับ มีแรงขายทำกำไรในหุ้นขนาดใหญ่นะครับก็ปิดลบไปลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยนักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิอยู่ที่ สองจุดสี่ พันล้านบาทนะครับขณะที่นักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับขายสุทธิอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกว่าล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็ มองดัชนีมีแนวโน้มที่จะปรับลงได้ต่อนะครับ ก็มีปัจจัยกดดันนะครับจากตัว สัญญาณเทคนิคนะครับที่เป็นลบหลังหลุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะครับที่เป็น แนวรับมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับที่อ่อนตัวกดดันกลุ่มพลังงานนะครับ ก็ประชุมธนาคารกลางต่างๆนะครับที่วันนี้ก็จะมี ประชุม บี โอ เจ นะครับแล้วก็ อี ซี บี นะครับก็ มี คาดจะมีการส่งสัญญาณไปในทางลดนโยบายผ่อนคลายการเงินนะครับก็ เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดนะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งหกสองสาม แล้วก็ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับตามลำดับส่วนการฟื้นตัวดูถูกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งหกสามห้า ถึง หนึ่งหกสี่ห้า นะครับ ด้านเป็นสำคัญนะครับก็ ติดตามสบค ชุดใหญ่นะครับพรุ่งนี้นะครับก็คาดมีการหารือปรับโซนพื้นที่แล้วก็แผนรองรับเปิดประเทศนะครับโดยคาดจะมีการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็การปรับมาตรการป้องกันควบคุมโควิดนะครับรวมทั้งการใช้แพลตฟอร์ม Thailand Plus นะครับหลังวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะครับนำร่องใน สิบเจ็ด จังหวัดนะครับขณะที่สถานการณ์การติดเชื้อรายใหม่ก็ต่ำกว่าหมื่นรายติดต่อกันสิบวัน